คนแก่ผม
ไปคุณซันคุณซันอันนี้ลงคุณซันอันนี้ลงก่อน
ต้องขึ้นมาพี่
อุ้ยสู คุณซันอันนี้ลง
เพราะว่า แต่นี่สิเป็นอีเย็นเนาะบัดนี้อีเย็นมานี่สิ
มันน้ำกัน
ขอโทษนะน้องซัน เหยียบได้เลยบอ ถอดเกิบว่าจ้า บ่ต้องถอด
เสร็จแล้วมือกล้องเธอ
อันมือกล้องอันเมมเต็มพะนะ
โอ้ยมาสามคนด้วยมาพร้อมกันอ๋อ ฉันนั่ง
โอ้ยจะเป็นดังหันคัก
ที่นั่งนี้มีบอก
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
กล้องได้สู
เอาบอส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 เอากล้อง
เออนี่เลยนี่เลยมือกล้องจะมาแล้วมือกล้องจะมาแล้ว
เอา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 กล้องไอออฟก่อน
อันเมมเต็มเมมเต็มมาหัน
เฮ้ยขับรถ
เอากล้องคนขับรถบิวตี้ก่อน
เดี๋ยวเอาเอากล่องพ่อขับรถกันเด้อพี่น้อง เอาเด้อ สามสี่
เสียงล้วน
เออคือมันรัว
สามสี่
ไล่ผู้เดียว
สามสี่
บอสจะมา
โอเคครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเด้อคนขับรถบิวตี้คือใส่ท่องสีไง
โอ้ย
เอาถ่ายไหมถ่ายไหม
ไม่ยุ้ยด้วย
หนึ่งสองสาม
เอาพี่ยูด้วยเอา
หนึ่งเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
เริ่มลิ้นรั่วแล้ว
หนึ่งสองสาม
อาจารย์ออฟ
แม่หันหน้ามากล้องไม่ยุ้ยหนึ่งสองสาม
กล้องพี่ยูก่อนก็ได้
โอเค
เอากล้องก่อนหนึ่งสองสามบอสบอสสามสองหนึ่ง
อุ้ยคือรั่วแท้
เอาอยู่สี่ได้นี่
เอากล้องน้องบิวกล้องน้องบิวครับกล้องน้องบิวนะสามสี่ อย่าเด้อ สามสี่ รัวๆครับ โอเคครับขอบคุณครับ
บอกว่าพอพี่หนึ่ง
ผมเอาเลยมันส่งนี่ตลอด
โอ้ยโอ้ยดอก
ฉันมีเวลา
มันส่งนี่ตลอด
เธอคอมเมนต์ได้แม่เป็นอะไรได้บอเธอเลิศ
เริ่มเรียนดีเนาะ
มองแม่แล้วมานอนแกแล้วเราล่ำสมน้ำหนาแล้ว
เริ่มเรียนดี
ฉันลองจะสมน้ำหนาเธอเธอขันนี้มานอนเธอยังหาเบาไปเอากระสังอย่ามาเด้อ
โอ้ยเราเขากลับมาบางหัน
อย่าอย่ามาฉันเอากระมาผ่านฉันปวดมา
ถ้ากลับขึ้นไปเวทีหลังนั่งออกมา
ไม่
ขอมาไม่ล่ำสมน้ำหนาแล้ว
โอ้นั่งก่อนนะ อยู่กลับเข้าไปแล้วนั่งออกมา
เขานำผมฟัง